อยากไปโรงเรียนอ่ะ แม่วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
ไปสิคะ
ทำไม หนูไม่อยากไป หนูเบื่อโรงเรียนแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้แพรวา ตื่นแต่เช้าเลยครับผม เพื่อทำการ
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง
เฮ็ด ของ ไปแจกผู้เฒ่าครับผม ขอบคุณ พี่เอครับผมที่ ให้แพรวาเป็นสะพานบุญให้นำไปแจกผู้เฒ่า ผู้แก่นำบ้านให้เนื่องในวันเกิดเพิ่น แม่นบ่แม่
จ้า
ครับผมเพิ่นก็เลยให้ตาหน่อยกับแพรวาเป็น คนนำไปแจกเฮ็ด ไปแจก แต่ว่าก่อนอื่นตาหน่อยกับแพรวา สินำไป ถวายจังหันตอนเช้าก่อนจั่งสิกลับมา แพ็กแม่นบ่แพร
จ้า
แพรสินำไปวัดก่อน กับ ข้าวของหวาน ให้มันสิ นี่สิทันอยู่ดอกพี่น้อง ฮะพูดน่ะเขียวหวานเบิ่งให้แพรทายเบิ่ง เต็มๆครับผมโอ้โหเดือดบุบๆเลย หายห่วงครับผม นี่ กล้องอาจจะ เดี๋ยวกล้องโฟกัสก่อน อุ้ยพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆกินกับน้ำยาข้าวปุ้นกินกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แพรวาสิเฮ็ด51ชุดแล้วก็นำไปถวาย จังหัน พระตอนเช้านำอันนี้ยังแม่
น้ำกะทิ
น้ำกะทิกะทิมะพร้าวแพรวาสิเฮ็ดของหวานครับผม
ของหวาน
อ่ะ ไหนเปิดหม้อให้มึงเนี่ยโอ้ย พี่น้องเอ้ยเฮียนก็แคบเด้อ บ่ทันใส่บักเขือเด้อพูดน่ะ เขียวหวาน
นี่บ่ทันได้ไปเอาอัน
ปาดหม้อ
มันจะได้ใส่สองหม้อข่อยบ่มีหม้อใหญ่หม้อเดียว
หม้อใหญ่แพรวาบ่มีมึงเบิ่งพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนื้อล้วนๆไข่ล้วนๆเด้อค่ะ
อันนี้ก็
นี่ก็คือกัน
ครับผมเมือง อุ้ย
มันต้องใส่สองหม้อเพราะว่า
ครับผม
มันบ่มีหม้อใหญ่หม้อใหญ่มันมี
หม้อใหญ่ใหญ่สุดนี่แล้วก็ไปยืมแม่เทพมาได้หม้อใหญ่อยู่
จ้า
แพรวาก็เลยเฮ็ดเป็นหม้อแกงแล้วก็มาถ่าย เนาะถ่ายแล้วเพิ่นยังสิกรอกแหม เดี๋ยวแพรวาตักใส่ถุงไป ไปวัด
ไปทอดปลาอีกดิ
โอ้ทอดปลาอีกของหวานอีก
ฉันได้ทอดปลา
โอ้โอ้
เอากะเดี๋ยวเขาสิทอดจักหน่อยก่อนพอจะไปวัด
เออเดี๋ยวทอดจังกลับมาจากวัดจังสิ แม่ต้องเอาไปฝากเพิ่นไว้แม่นบ่แม่ ฮะ หรือจังใด อ๋อเดี๋ยวแม่จัดการเองครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยว สาธิต ถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงก่อน นี่อุ้ยใส่มะเขือหล่นเด้นี่ข่อยว่า ฮะแม่ โอ้ อลังการงานสร้างเลยครับผม กับ birthday พี่เอครับผมขอให้มีความสุขเพิ่นเฮ็ดบุญกับผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้กิน กับข้าวกับน้ำ เดี๋ยวแพรวาสิทอดปลาดุก ใส่ไป
แดดเดียว
ปลาดุกแดดเดียวทอดปลาด้วย51ชุด เทิงไปวัดพร้อม ว้าว แต่ว่าเตรียมของจะมื้อคืนพูด นี่ คันแช่น้ำเกลือไว้เด้พี่น้อง ขาวบ่เลย บ่แหล่บ่คล้ำเลย กล้องข่อยมันจ้าโพด หม้อใหญ่ เบิ่งปลาเบิ่งปลา ของหวาน แพรวาบ่ทันเอาออกมา มื้อนี้วันพระพร้อมเด้พี่น้องวัน เขาเอิ้นว่าวันหยังก็แม่ บุญข้าวสากพร้อม นี่ ปลา เดี๋ยวแพรวาสิทอด ไปวัดก่อน ครับผม ฮะ
ไปวัดเพอาจจะบ่ได้ทายเด้อ
เพราะว่าต้อง
มันหลาย
มันหลายอย่าง
มัน
เทิงบุญเทิง
มันเขาเจ้าไปวัดหลายเพราะมื้อนี้บุญข้าวสาก
เออ บุญใหญ่แหม เดี๋ยวแพรวาอาบน้ำแต่งตัวไปคราวเดียว เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่แพ็คของเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม ครับ
ข่อยเฮ็ดนี่บ่มีผิดหวังดอก ข่อยบ่ขี้ถี่เครื่องแหม
โอ้โห เต็มที่เลยพี่น้อง
เต็มที่
เครื่องก็ ไปโหระพาอยู่ไสแม่
ทันได้เด็ด
โอ้ ครับผม เดี๋ยวตัวไหนเด็ดให้แพรวาครับ เอาไว้หั่นละ เดี๋ยวค่อยเด็ดให้ สุดยอดเลย นำไปแจกผู้เฒ่านะพี่น้อง ออนซอน นี่บอกแพรวาซื้อหม้อส่ำนี่แหละ พอดีเลย ไปเฮ็ดแกงเฮ็ดหยัง หม้อเบอร์เลย แพรวาซื้อมาน้อยโพด แก๊สฟูคราวเดียวครับผม แก๊สตัวนั้น
สิเอาอันใดดี
ฮะ
จะลบไปอันใดดี
อันนี้ปลาเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวตาหน่อยไปรีดผ้าให้นี่ก่อน เพราะว่าแพรวาบ่ว่างเลย เพราะว่านี่ไปโรงเรียน
ไปรีดให้ดอก
อ่ะ โอเค เดี๋ยวตาหน่อยซอยแพรวาเด็ดผักเด็ดอันนี้ก่อนพี่น้อง มันสิยากกันเนาะ ครับผม ไข่พะโล้ ไข่พะโล้สองหม้อ ว่า นี่ ครับผม เดี๋ยวจังมาจัดของไปแจกกันครับ เดี๋ยวแพรวาไปวัดก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่รับชมครับผม มื้อนี้เอาบุญด้วยกัน กับเบิร์ธเดย์พี่เอ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อครับ สวัสดีครับ
พ่อ หนูมีทางเข้าด้วย พ่อต้องทำอย่างนี้นะ
แกงเขียวหวานหม้อใหญ่ครับ นำไปแจก เครื่องเต็มๆ ครับผม นำไปแจกคนแก่ ผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านนะครับ
พ่อจ๋า
โอ้ เสร็จเรียบร้อยครับผม ว้าว อลังการมาก อลังการมากพี่น้อง ปิดแก๊สแล้วบ่แม่ อู้ย อลังการมากครับผม แกงเขียวหวานหม้อใหญ่ หม้อใหญ่มาก เต็มๆ ครับผม อ่ะ โอเคครับ ไปก่อนครับ